I don't care anymore.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาสอน pair นะครับ การใช้ ตัวสาย heart rate ร่วมกับตัว ไมล์ Raptor นะครับ ไมล์ Raptor นะครับ โดยปกติจะไม่มีตัว heart rate มา heart rate ที่จะสามารถใช้กับตัว ไมล์ Raptor ได้ จะต้องเป็น heart rate ที่รองรับการเชื่อมต่อด้วย Bluetooth เท่านั้นนะครับ แอนไม่ได้นะครับ เวลาเปิดมาถ้ามันยังหา heart rate ไม่เจอตรงด้านบนที่เป็นรูปหัวใจมันก็จะกระพริบนะครับ ก็ตัว heart rate ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะลองใส่ heart rate นะครับ แล้วทำการ pair ให้ชม เอาละครับ ตอนนี้ผมใส่ heart rate เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าวิธี setup ให้กด ตัวเซตและโหมดพร้อมกันนะครับ ค้างไว้นะครับ มันก็จะให้ตั้งค่าตัวเลขของล้อนะครับ ตรงนี้ก็ข้ามไป ตรงนี้ก็จะมาตั้งค่าของพวก น้ำหนักนะครับ แล้วก็เวลานะครับ มีแสงไฟอาจจะจ้าไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้จะทำการ pair แล้วนะครับ มันจะขึ้น pair ถ้า pair สำเร็จมันจะขึ้นว่า suc อ่าคำว่า successful นะครับจะเป็นตัวย่อนะครับ S U C S U C C นะครับ ต้อง pair อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เวลาอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งอ่า ตรงนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ เจอ heart rate แล้ว แล้วก็ heart rate ก็จะขึ้นนะครับ ไฟเป็นรูปหัวใจตรงนี้ก็จะหยุดนะครับ ตรงนี้ มันก็จะหยุดเต้นนะครับ ก็เราสังเกตง่ายๆก็ตัว heart rate ก็จะขึ้นมาเต้นนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดสิบสี่นะครับ วันนี้เราก็สามารถดูพวก max heart rate ดู average heart rate ได้นะครับ ผมขอปรับไปที่ current ตัวนี้ก็คือ current heart rate อยู่ที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกนะครับประมาณนี้